ร้านนี้มีชื่อว่า กูโรตีชาชักโจอี้กาน่า ร้านกูโรตีชาชักโจอี้เป็นร้านของตลกชื่อดังชาวกาน่า
โจเอลกาน่า
ผิด
โจชัวกาน่า
ผิด
โจโจกาน่า
ผิด
โจอีกาน่า
ผิด
เฮ้ยถูกแล้ว
อ้าวรู้แล้วมาทายทำไมครับเนี่ยใช่ครับตลกชื่อดังฉายาโจอี้กาน่านั่นเองโดยในร้านก็จะขายโรตีหอมหวานอร่อยกับชาชักต้นตำรับ
เอางี้ก่อนจุดเริ่มต้นเลยทำไมถึงต้องเป็นกูโรตีชาชักครับ
เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับผมลูกพี่ผมเขาก็เปิดหลายสาขาครับ
ง่วงแล้ว
เอาชาชักมาให้เขากินหน่อยดิ
มีเมนูแบบว่าพิเศษแนะนำไหมคะ
อ่าเมนูพิเศษวันนี้ก็คือพิซซ่าโรตีพิซซ่าปกติที่อื่นเนี่ยนะเขาจะเอาแป้งพิซซ่าทำ
โอ้ยนี่ไม่ เออ
และที่นี่
แต่ร้านเราเนี่ยเขาจะเอาโรตีทำเป็นพิซซ่า
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งอะ
ต้องกินต้อง
เจ๋งสิ
แล้วคิดสูตรเองเลยหรือเปล่าครับคุณโจอี้
กิน
ก็โรตีพิซซ่าผมคิดเองครับ
อืม
ใช่เพราะว่าบางร้านไม่มีครับแล้วก็แล้วก็ทูน่า
อ๋อ ใช่
ความพิเศษของของแป้งพิซซ่าเนี่ยคือแป้งหนาแล้วก็หน้านิดเดียวใช่ไหม
ใช่เวลากินเสร็จแล้วก็จะขึ้นบันไดได้เลยแล้วก็ลอยไปนี่
แจ็คถึงขั้นงงนะคะคุณผู้ชม
เมนูเด็ดของทางร้านก็จะเป็นโรตีเนี่ยแหละครับที่มีโรตีหลายสูตรมากๆไม่ว่าจะเป็นโรตีธรรมดาใส่กล้วยใส่นมใส่แฮมโอ้ใส่ชีสใส่มะพร้าวอ่อนใส่อะไรก็ได้ โรตีตูมตามโรตีทิชชู่
เอ้ยที่ใช้ทิชชู่จริงๆมาทำเลย
ไม่ใช่แบบนั้นมันเบาบางเหมือนทิชชู่ต่างหากและเมนูพิเศษของร้านนี้นั่นก็คือโรตีพิซซ่าซีฟู้ดอันนี้นี่เองที่ทางร้านคิดค้นสูตรขึ้นมาเองไม่ห่วงชีสกันเลยทีเดียว
น่ากินมากๆเลย
นอกจากนี้ชาชักก็สูตรพิเศษเหมือนกัน
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่ไหวก็ไปกินกันเลยดีกว่า
โอ้โห กูโรตีชาชักนะครับบายพี่โจอี้กาน่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม signature ของร้านก็คือชาชัก
ชาชัก
ชาชักของเราเนี่ยนะครับเข้มข้นนะครับ โอ้ยโอ้ย อย่างครับไม่ต้องชาขนาดนั้นครับ ยังไงครับไม่หวานมากใช่ไหมครับ
สามารถสั่งได้
นี่แหละ
มันมันเข้มข้น
หวานก็ได้ไม่หวานไม่หวานก็ได้แต่มันมันเข้มข้นนะอย่างที่พี่ดูบอก
ครับ นี่แหละ ใช่ อันที่สองก็คือทิชชู่นี่แหละ
โอ้ย โชว์
นี่บางขายจานละพันเลยเหรอ
ไม่ใช่ นี่แหละใส่นมครับ
มันเหมือนละลายในปากแล้วอันนี้ไม่ได้เล่นแล้วเหมือนละลายในปากแล้ว
ใช่ถูกต้องครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม อร่อยจริง
อร่อยอร่อยจริง
ร้านครับ
และที่อันนี้อันนี้พิเศษมากเพราะว่าหรือไม่เคยเห็นที่อื่นไง
รู้ว่าคุณ ใช่ครับ
ที่นี่มีที่เดียวใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ครับเป็นไงนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
นี่แน่
เฮ้ย
จี้จี้จี้
ยืดมากยืด
โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูดิ
เอาเอาพอแล้วมึงอ่ะ
ชิมนะนี่นะครับ อืม อืมดี
กินเนี่ยเต็มปากเลยอะอร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
แป้งมันจะหอมโรตี
นี่ครับ เอาละครับนี่ก็มาแล้วครับนี่แหละคือมัสมั่นครับ
อืม
นี่แหละคือมัสมั่นครับปกติมันจะมีแกงมัสมั่นไก่หรือว่าเขาเรียกโรตีจิ้มแกง
อืมเฮ้ยร้านพี่โจอี้อร่อยมากนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับผมต้องบอกนิดนึงนะครับว่าใครที่ชอบสายหวานเนี่ยโรตีที่ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครจริงๆนะฮะในย่านแถวอ่าคลองสี่
นี่ ลาดสวายครับ
เมนูแต่ละเมนูเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เหมือนโรตีที่อื่นจริงๆนะครับ
ครับผม
ค่ะ
รวมถึงชาชักของพี่โจอี้เนี่ยเขามีสูตรเด็ดของเขาเลยอร่อยมากเลยอะ happy มากเลยอะ
happy happy
ครับ
สอนทำหน่อยได้ไหม
เฮ้ยคุณจะสอนอะไร
เนี่ยแต่เราอะอยากชักชา
สำหรับร้านของตลกชื่อดังโจอี้กาน่าก็จะอยู่ตรงตลาดนัดลาดสวายวินเทจลำลูกกาคลองสี่เปิดทุกวันเวลา สิบโมงจนถึง สี่ทุ่ม ซึ่งในร้านก็มีเมนูเด็ดนั่นก็คือโรตีหน้าต่างๆโรตีตุ้มตามโรตีทิชชู่โรตีพิซซ่าที่คิดสูตรขึ้นมาเองนอกจากนี้ก็ยังมีชาชักสูตรพิเศษของร้านกูโรตีชาชักอีกด้วยใครที่อยากกินก็ตามลายแทงมาได้เลยครับ
อร่อยแบบนี้เราต้องมาป้ายให้แล้วล่ะค่ะแจ๊คขา
ใช่แล้วครับผมแน่นอนนะครับว่าร้านกูโรตีชาชักของพี่โจอี้นะครับเป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับผมรับป้ายไปเลยตรงนี้
ค่ะ เย้
รู้
นะ
เออตรงนี้เลยนะคะ
ว่าคุณมาที่นี่ โอเค
นี
จะได้ยืนยันว่าร้านพี่โจอี้ของเรานะคะอร่อย
่